Canva Premium คุ้มค่าแก่การจ่าย ไม่ว่าจะเป็นภาพปกโลโก้แบนเนอร์สไลด์พรีเซนต์งาน หรือแม้กระทั่งวิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้
ทุกคนก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต้ยมุ่งสู่หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub แสน sub สักทีนะคะ
ก็สามารถทำได้กับราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อปี จ่ายเถอะคุ้มแน่ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toey Pichaya นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมดีๆ ที่คุ้มค่าแก่การจ่ายรายปีหลังจากที่ได้ใช้น้องมาประมาณเกือบ สอง ปีเนาะโอ้โหโคตรคุ้มดีมาก คือโปรแกรม Canva นั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะแบบว่าคุ้นหูคุ้นตาได้ยินมาบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง Canva Premium นะคะ ก็คือเป็นแบบเสียเงิน เสียเงินแล้วได้อะไรกลับมาบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจ้าตัว Canva เนี่ยเป็นโปรแกรมเหมือนคล้ายๆเออจะเรียกเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปไหม อันนี้ก็ไม่เชิงนะคะ ขอเล่าจากคนใช้จริงเนาะ ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องอะไรเยอะมากนะคะ ก็เรียนเรียนรู้ไปจากการทดลองใช้เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าน้องเป็นโปรแกรมที่แบบโหยตอบโจทย์มาก ทำอะไรได้หลากหลายเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพปกโลโก้อะไรต่างๆ ที่เราแบบจะไปเสียเงินจ้างคนอื่นทำให้อะเรามีน้อง Canva ตัวเดียวอะคือจบ everything ทุกอย่างเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ มันสามารถออกแบบแพคเกจจิ้งได้ด้วยนะ เราก็แบบเออได้ไอเดียเยอะมากๆ บางครั้งอะค่ะ เราอาจจะตันไอเดีย เมื่อก่อนย้อนไปสมัยก่อนเราจะเคยใช้พวก Photoshop Adobe อะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องไปหาไอเดียจาก Pinterest หรือว่า Freepik ไอเดียต่างๆจากเว็บอื่น แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ เพียงแค่ทุกคนมี Canva ทุกคนไม่ต้องออกแอปอื่นเลย ทุกคนแบบสามารถค้นหาไอเดียหา reference จาก Canva ได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูนะคะว่าแต่ละอย่างของน้องเนี่ยใช้อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าน้องเนี่ยทำงานยังไงบ้างอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเนาะ อันเนี้ยคือเราเสียเงินนะคะ เราจ่ายรายปีอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อปี คือคุ้มมาก ถ้าหารเป็นเดือนก็คือแบบเดือนละไม่กี่บาทเองอะเดือนละร้อยกว่าบาทเองมั้ง ซึ่งเดือนละร้อยกว่าบาทนะคะ เราทำอะไรไปบ้าง คือต้องดูว่าสายงานเราเนาะว่าเราทำเกี่ยวกับอะไร ถ้าเป็นสายงานออกแบบแพคเกจจิ้งออกแบบแบบกราฟิกเนี่ยแนะนำเลย มันเป็นตัวช่วยเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ มันได้ไอเดียทำให้ไอเดียเราไม่ตันนะคะ ส่วนตัวเต้ยนะคะก็จะใช้ทำภาพปกไม่ว่าจะเป็นปก YouTube ภาพปกคลิปสไลด์พรีเซนต์สไลด์การสอน หรือแม้กระทั่งสไลด์แบบนี้ แล้วก็เอามาละลายพื้นหลังบ้างนะคะ แล้วก็มีการเอาไปออกแบบโลโก้ ออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนให้ทุกคนดูกันนะคะว่ามันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งพอเราจ่ายเป็นแบบพรีเมียมหรือว่าจ่ายแบบโปรแล้วนะคะ เราสามารถให้คนอื่นใช้กับเราได้ด้วยนะ ก็คือเราสามารถแบบมีสมาชิกในกลุ่มโปรของเราอะค่ะได้ถึงห้าคน แปลว่าเราอะสามารถหารกับเพื่อนหรือหารกับใครก็ได้ พอกดสร้างดีไซน์นะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่านี่คือสิ่งที่น้องสามารถทำได้นะคะ ก็คือเอ่อไม่ว่าจะเป็นการแบบทำหนังสือหรือ อีบุ๊ก อ่าให้มันดูน่ารักน่ารักก็สามารถใช้ปรับไฟล์ขนาดอัตโนมัติขนาดนี้ก็ได้เป็นไวท์บอร์ดก็คือไม่จำกัดสามารถออกแบบชิ้นงานได้กว้างขวางมากขึ้นนะคะ Presentation นะคะก็เป็นแบบ สไลด์เคลื่อนไหวต่างๆ ให้เวลาเรา present แล้วมันไม่น่าเบื่อ เอกสารแนวตั้ง เอ สี่ นะคะ แล้วก็วิดีโอ โลโก้ เรซูเม่ ใบปลิวบัตร โอ้โห Facebook แนวนอน คือเป็นไง จบเลยนะ สายคอนเทนต์ สายกราฟิก อะไรอย่างเงี้ย คือต้องชอบสิ่งนี้มากๆนะคะ แต่ต่อให้เราไม่ใช่สายคอนเทนต์กราฟิก เราก็สามารถใช้ Canva ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองดูชิ้นงานที่เต้ยได้ทำนะคะ อ่า อย่างอันนี้เป็นภาพปกของเอ่อที่อยู่ใน YouTube นะคะ เต้ยจะลองกด play ให้ทุกคนดู อ๋อ อันนี้มันไม่ได้ขยับ ตอนนี้มันไม่ได้ขยับ เพราะว่าเต้ยปิดตัวขยับไว้ แต่ถ้าเราอยากให้น้องขยับนะ ครอบแบบนี้ จากนั้นกดเคลื่อนไหว นี่ เป็นไงเราก็สามารถใช้ลูกเล่นได้ทั้งหมดเลยนะ เบลอต่างๆได้ทั้งหมดเลย เนี่ย ก็ทำเป็นภาพสไลด์ ได้ขึ้นมาทันทีง่ายมากๆเลยนะคะ อืม เครื่องไหวสำหรับเพจ เออ เป็นไง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือการแบบจากทำภาพนิ่งปกติให้เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ นี่ แล้วมาดูอันนี้ นี่ภาพปก YouTube นะคะ ที่เราได้ลองทำไป ซึ่งไอเดียทั้งหมดอะค่ะ ก็มาจากของเจ้าตัว Canva ทั้งหมดเลย เราสามารถหาไอเดียและเทมเพลตต่างๆ จากด้านข้างตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ สมมุติว่าชิ้นงานของเราเนี่ยจะเป็นการสไลด์เนาะ เราอยากได้ธีมสีหรือน่ารักหรือดูความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เราก็ search ตรงนี้ได้เลย อาทิเช่น เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ อ่า เราเปิดแท็บอีกอันนึงขึ้นมา เราอยากได้เป็น present แบบ สีม่วง พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ น้องอ่านเนี่ยน้องอ่านค่าเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเหมือนกัน เราก็เลือกได้เลยว่า โอเค present เนี่ย เราต้องการพื้นหลังหรืออารมณ์ธีมสีเป็นแนวไหนเลือกได้เลยค่ะ แบบไม่มีที่สิ้นสุดคือแบบโอ้เยอะแยะมากมาย เยอะไปหมด เลือกสีตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ นอกจากตรงนี้แล้วน้องทำอะไรได้บ้างอีกนะคะ สมมติว่าเรามีรูปผลิตภัณฑ์ อ่ะอัปโหลด นี่คือภาพงานที่เราอัปโหลดลงไปนะคะ เรามาอัปโหลด Product หรืออัปโหลดสิ่งที่เราอยากจะให้น้องเนี่ย ละลายฉากหลังเนาะอ่าอย่างเช่น iPad อันนี้เห็นไหมมันมีฉากสีขาว เราก็กดตกแต่งภาพ กดตรงนี้ได้เลยอ่าเห็นไหมทีนี้เราคลิกที่พื้นหลังนะคะ เราเปลี่ยนสีพื้นหลังให้เป็นสีส้มอ่ะ ดูความเนียน สีครีม ยังไม่พอนะคะ นี่เราสามารถแบบ ระบายได้นะ ว่าเราจะเอาจุดไหน จุดไหนออก จุดไหนแบบไว้เก็บไว้ได้หมดเลยนะคะ ดูการทำงานนี่คือการ crop ออกตัดออกนะคะ ก็ได้เหมือนกัน อืมก็ตัดออกไป <laughs> ตัดทำไม back กลับไปกด Command Z ถ้าเป็น MacBook เนาะ ถ้าเป็น Windows ก็ Control Z แค่นั้นเองนะคะ อ่าเราปรับฟิลเตอร์ได้ใส่เอฟเฟกต์ได้ทุกอย่างเลยนะ อันนี้ในเรื่องของการละลายฉากหลังออกนะคะ ซึ่งความเนียนของ Canva หรือความฉลาดของ เอ ไอ ใน Canva เนี่ยฉลาดมากทุกคนเป็นตัวช่วยที่ดีมาก ก็จะเป็นในเรื่องของการ ทำ intro เนาะอย่างคลิปนี้
ทุกคนก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต้ยมุ่งสู่หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub แสน sub แสน sub สักทีนะคะ
อ่า intro ก็เหมือนเหมือนเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้ คือเราก็อย่างเงี้ย คือการ crop แล้วก็ใส่ภาพเคลื่อนไหว น้องก็จะเป็นแบบการเคลื่อนไหวแล้วเราก็ไปใส่เพลงในอีกโปรแกรมข้างนอกนะคะทำอะไรได้อีกนะคะ ก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบโลโก้อ่าเรามาดูเรื่องของโลโก้กันนะคะ ถ้าโลโก้ โลโก้เนี่ยมันควรที่จะปรับขนาดที่กำหนดเองได้เนาะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ สี่ร้อย ห้าหนึ่งสอง หรือ สี่ร้อย ก็ได้ แปดร้อย ก็ได้ค่ะ แปดร้อยคูณแปดร้อย อ่ะกดสร้างดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะคะ แบบนี้ ก็คือสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่ จากนั้นเราก็เลือกเลยค่ะ โลโก้ นี่ ก็ก็จะมีไอเดียโลโก้มาให้เรา จบเลยเห็นไหม เราจะขายอาหารหรือจะขายอะไร หรือจะออกแบบโลโก้ช่อง ออกแบบแบบเนี้ยน่ารักเห็นไหม เราก็จะมีไอเดียมี ref เข้ามาเรื่อยๆว่าเฮ้ย เออแบบนี้ก็น่ารักนะ หรือว่าโลโก้แบบ เอ่อโลโก้กาแฟ coffee เห็นไหม คุณกำลังเปิดธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เห็นไหมรับออกแบบโลโก้ทำได้เลยนะคะ โลโก้ฟุตบอล โลโก้บ้านอ่ะ เราถึงบอกว่า เนี่ย คือ Canva มันแบบมันมีไอเดียทุกอย่างที่จบอยู่กับมัน เรารู้สึกตันออกแบบอะไรไม่ออกมามาหาใน Canva ได้เลย นะคะแบนเนอร์แบนเนอร์ก็ไม่ต่างกันค่ะ เราก็เลือกขนาดดีไซน์ ถ้าเราอยากต้องการออกแบบแบนเนอร์เนาะว่าป้ายแบนเนอร์เราต้องการขนาดเท่าไหร่ แล้วเราก็มา search เลยว่าแบนเนอร์นั้นเราต้องการออกแบบเป็น แบบไหน นี่เขาก็จะมี reference ให้เราทั้งหมดเลยฮาโลวงฮาโลวีนคริสต์มาส หาไอเดียหา ref จากทางนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่เป็นสไลด์ก็มีอ่าลองเล่นดู เห็นไหมเป็นไอเดียต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพปก YouTube หรือต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราตันอ่าวิดีโอ นี่เราต้องการวิดีโอแบบไหนดี มีหมดเลย นี่มีความน่ารักเราก็ import เข้ามาสไลด์ที่หนึ่งอ่ะสไลด์ที่สอง สไลด์ที่สาม อ่าเห็นไหมน้องก็จะเล่นอัตโนมัติเราสามารถแก้ได้นะคะนี่แก้ข้อความได้เลย เห็นไหม ถ้าไม่พอใจกด Command Z กลับไป โอเค ลอง play เล่นดู อ่า เห็นไหมเป็นการ present ตัวเองทำรีซูเม่หรือทำ port หรือทำอะไรออกไป present ตัวเองเป็นไง นี่คือไอเดียแบบลองเล่นไปดู เราลองเอามาให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันทำอะไรได้เยอะมากๆ การจ่ายแบบ Pro เนี่ย มันทำให้เราใช้ทุกอย่างในไม่ต้องมากักอะไรทั้งสิ้นเนาะ และตอน Export ออกมานะคะ เราสามารถที่จะ render และดาวน์โหลดมาเป็นทั้งวิดีโอ เอส วี จี อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เป็นโปร่งใส อ่า คล้ายๆ พี เอ็น จี เนาะ อ๋อ อันนี้เหมาะสำหรับการดีไซน์เว็บและภาพเคลื่อนไหว ขอโทษทีค่ะ และอันนี้เป็นสำหรับการพิมพ์ เวลาที่เราออกแบบพวก สติกเกอร์ ฉลากสินค้า Product อะไรเงี้ย จะมานั่งออกแบบเอง แล้วก็เวลาเราจะให้อ๋อที่ร้านเนี่ยเขาปริ้นให้นะคะ ก็จะ save เป็นแบบ พี ดี เอฟ สำหรับการพิมพ์แบบนี้ไปให้เลย แล้วก็สั่งร้านว่าปริ้นแบบนี้เป๊ะๆเลย ประมาณนั้นก็จะก็จะใช้การ Export ออกมาเป็นแบบนี้ อ่า คือการที่เราจ่ายแบบ Pro เนี่ย เรา Export ชิ้นงานออกมาได้ตามที่เราต้องการเอาไปใช้ คือมันคุ้มค่ามาก เวลาดาวน์โหลดนะคะ เราก็ต้องดาวน์โหลดออกมาเป็นทุกสามหน้านะคะ เพื่อให้มันเล่นอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นวิดีโอเนาะ แต่เราสามารถเลือกเป็นบางหน้าได้ อย่างเช่นเราต้องการแค่หน้านี้ หน้าที่สองนะคะ และเราต้องการเป็นรูปภาพ JPEG ก็ได้ คือหมายความว่าชิ้นงานใน Canva ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหว วิดีโอ หรืออะไรต่างๆ เราสามารถ Export น้องออกมาได้ตามที่เราต้องการ ไม่ต้องไปนั่งทำอะไรซับซ้อน คือข้อดีแบบสุดๆนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่ไฟล์ GIF ก็โหลดได้ด้วย และคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปอวยน้อง Canva แต่เดี๋ยวการสอนหรือว่าวิธีการออกแบบการใช้งานนี่มันง่ายมากทุกคน ลองไปโหลดแล้วลองมาใช้ดูนะคะ แล้วถ้าใครติดตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามได้เลย มันง่าย การใช้งานนี่คือง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมี อี พี ถัดๆไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพาทุกคนออกแบบโลโก้ทำแบนเนอร์ ไอเดียทำนู่นทำนี่ต่างๆเรื่อยๆนะคะ เพราะรู้สึกว่าสนุกกับ Canva จริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็คุ้มค่าแก่การจ่ายนะคะ ใครที่แบบว่าลังเลอยู่ว่าเออจะซื้อแบบจ่ายตังค์ดีไหม บอกเลยว่ายอมจ่ายมันคุ้มค่าแน่นอน ถ้าเราใช้งานมันนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่เต้ยได้ หนึ่งแสน subscribe นะคะ
ทุกคนก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต้ยมุ่งสู่หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub แสน sub แสน sub สักทีนะคะ